ก็เดี๋ยวจะขอใช้ช่วงเวลาพิเศษนะครับในวันส่งท้ายสัปดาห์นี้ถือโอกาสไปพูดคุยกับอาจารย์หมู
อา
นะคุณสุวัฒน์สินสาดกนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านหุ้นกลุ่มพลังงาน
ครับ
ก็เพื่อเป็นข้อมูลนะครับที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรัก
ครับ
ทุกท่านนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ได้ส่งความเห็นส่งคอมเมนต์ส่งคำถามเข้ามาพูดคุยกันนะครับแล้วก็แจ้งปัญหาเกี่ยวกับการรับชม
ครับ
ก็ขอกราบขอบพระคุณนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราคงถือโอกาส ยกยอดไปตอบคำถามไปแลกเปลี่ยนกัน
อืม
ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับแต่ก็ช่วงนี้
ครับ
ทางคุณสุวัฒน์สินสาดกท่านก็มารอพร้อมอยู่ในสายแล้วนะครับไปพูดคุยกับทางคุณสุวัฒน์นะครับสวัสดีครับพี่หมูครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านเลยครับไม่ได้คุยกันสักพักหนึ่งครับสวัสดีครับ
โอ้
ครับครับสวัสดีครับ
ครับกราบสวัสดีครับพี่สบายดีนะครับนานเลยไม่ได้สนทนากัน
สบายดีครับสบายดี
ครับ
โอ้ครับครับ
แต่ตลาดไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ
นั่นน่ะสิ
<laughs>
นั่นน่ะสิเลยถือโอกาสนี้แหละฮะวันนี้ขอนัดหมาย
ตลาดนี้เป็นโควิดไปเป็นโควิดแล้วตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้ผมก็งงอยู่
เออ
อ๋อใช่ไหมฮะเนี่ยแหละฮะเลยถือโอกาสนัดหมายทางพี่หมูมาพูดคุยกันถึงสถานการณ์ในปัจจุบันหน่อยมันน่าเป็นห่วงน่ากังวลอย่างไรหรือเปล่า
นะครับ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าผมว่าช่วงที่ผ่านมาผมมุมมองผมนะตลาดเนี่ยมันถูกครอบงำด้วยความกลัว ด้วยมันนี่เกมแล้วก็ด้วยฟันโฟลแต่ไม่ใช่พื้นฐานเลย ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าผมทั้งสองท่านพอเข้าใจปะแต่ผมอธิบายนิดนึง คืออย่างนี้ครับ fund flow เนี่ยทุกคนจะไปโฟกัสที่เฟด ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่อย่างนั้นอย่างนี้ถูกไหมครับอันนี้ก็เรียกว่า fund flow หรือว่าเงินไหลเข้าไหลออกอะไรเงี้ย ส่วน money game เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของการ ที่สื่อตะวันตกเนี่ยเขาเน้น ข่าวที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลกเนี่ย ตื่นตระหนก ตกใจ ผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันว่า เขาจะเน้นให้เราเห็นว่า ก็จะขึ้นดอกเบี้ยเยอะ แต่เขาไม่ได้เน้นให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจอเมริกามันดีกว่าคาดนะแต่ว่า โอกาสในการที่จะเกิด recession เนี่ยมันน้อยลงไปเรื่อยๆหรือแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำผมว่าตอนนี้คนแทบไม่พูดถึงด้วยซ้ำนะว่าอเมริกาจะมี recession นะ แม้จะครึ่งหลังก็ตามนะ เพราะตัวเลขที่ออกมามันดีมากเลย ทั้งที่ตอนนี้มันยังเกิด inverted yield curve อันนี้ก็สั้นๆนะครับคราวนี้ประเด็นออกมาคือพอมันเกิด Silicon Valley Bank จริงๆเราก็ต้องเข้าใจว่า Silicon Valley Bank เนี่ยมันเป็น specific risk ที่มันเกิดจากการ บริหารผิดพลาดทางด้านliquidity ทางด้านการ match ของ short term ที่เป็นเงินฝาก long term ที่เป็นทรัพย์สินในตัวบอนด์ใช่ไหมครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เห็นออกมาแล้วว่าผู้บริหารก็มีการขายหุ้นออกมาก่อนมากมาย แน่นอนอันนี้มันก็คงจะมีเรื่องของการ fraud อะไรด้วยผสมกันนะและที่ผมว่าตลาดไม่ค่อยทราบด้วยนะคือผู้บริหารคนนี้เขาเป็น director ของ Federal Reserve San Francisco นะครับ ผมว่าข้อเท็จจริงเนี่ยไม่มีใครเคยพูดถึงเท่าไหร่ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันมีประเด็นนะเพราะถ้าเกิดเขาเป็น CEO เขาเป็นdirector ของ San Francisco Fed เนี่ย เขาต้องเป็น insider นะ แล้วทำไมเฟดถึงไม่ช่วยเขาทำไมปล่อยให้เจ๊งผมว่ามันแปลกมาก อันนี้ผมตั้งคำถามไว้ให้แล้วก็มาแทงมากระพือให้มันเป็น bank run ซึ่งมันไม่ run อยู่แล้วครับ bank run มันต้องมาจากหนี้เสียซึ่งวันนี้เราไม่เจอหนี้เสียเราเจอเศรษฐกิจอเมริกาที่ดีกว่าคาดมันจะหนี้เสียได้ยังไงครับผมยังงงอยู่เลย แล้วก็อีกประการหนึ่งคงสังเกตนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสตาร์ทอัพ ใช่ไหมแล้วมันไปเกี่ยวข้องกับ tech แต่สังเกตนะครับรอบนี้ NASDAQ เนี่ยจะเป็นตลาดที่แข็งแรงที่สุดน้อยลงน้อยที่สุดขึ้นเร็วที่สุด อันนี้น่าแปลกนะครับแต่แล้วก็จะมา CSFB ตัวสุดท้ายละ ก็จะเป็นเรื่องของการที่บอกว่าอยู่ดีๆก็บอก CSFB จะเจ๊งซึ่งเจ๊งไม่ใช่เพราะว่า Saudi National Bank ที่เขาไม่เพิ่มทุนเนี่ยเพราะเขาไม่อยากถูก fully regulate โดยรัฐบาลสวิสเพราะถ้าเขาถือเกิน 99% เมื่อไหร่ถ้าเขาถืออยู่แล้ว 99% เขาก็จะโดน fully regulate เขาก็เลยไม่อยากเพิ่มทุน แต่ข่าวที่ออกมาเนี่ยมันแปลว่า CSFB จะเจ๊ง ซึ่งมันไม่ใช่เลยมันคนละเรื่องเลยและอย่างหนึ่ง CSFB เป็นเบอร์2ของสวิสเนี่ยเปรียบเหมือนกับ Citigroup ของอเมริกาเลยดังนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่รัฐบาลสวิสซึ่งมีตังค์อยู่แล้วเนี่ยจะปล่อยให้มันเจ๊ง แล้วเราจะเห็นข่าวหลังๆว่า ธนาคารกลางสวิสเองรัฐบาลสวิสเองเนี่ยพร้อมที่จะเข้ามาช่วยไม่ให้เจ๊ง ผมก็สรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าตลาดตอนนี้มันเป็นความมันถูก manipulate ให้คนกลัวพอลงถึงจุดหนึ่งเขาก็ปล่อยให้มันขึ้น ซึ่งตอนนี้มันกำลังจะเป็นตลาดที่กำลังดีดตัวใช้คำว่าอย่างนี้แต่ยังไม่เต็มที่ผมคิดว่ามันจะต้องหลังวันที่ 22 มีนาเพราะว่ามันจะเป็นวันที่เฟด Federal Reserve ประกาศดอกเบี้ยออกมาว่าจะขึ้นเท่าไหร่ยังไงซึ่งผมคิดว่ามีโอกาสจะขึ้น 25 สตางค์ 0.25 นะครับ
ครับ
ประมาณ 80% อีก 20% เป็นอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
คือไม่ขึ้นเลย
โอ้ครับ
ไอ้50ไอ้50เป็น 0.5% นะผมว่าไม่มีแล้วล่ะ อันนี้คือวิธีนี่คือความคิดของผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากวันที่ 22เนี่ยผมว่าตลาดจะขึ้น ครับทั้งสองท่านผมสรุปเร็วๆประมาณนี้แล้วกันครับ
ถามนิดนึงพี่หมูมองยังไงทำไมมันถึงมีปรากฏการณ์หรือว่ายุทธการเขย่าต้นมะม่วงเขย่าขวัญกันเป็นรายวันแบบนี้เขามุ่งไปที่เรื่องอะไรกันครับ
ก็คิดง่ายๆสิครับในอดีตเนี่ยเราเคยมีคุณผมยกตัวอย่างละกันมีจอร์จโซลอสมาทุบค่าเงินบาทให้เรากลัวใช่ไหมให้ทุกคน เจ๊งกันไปข้างหนึ่งแต่อย่าลืมนะครับคนที่ทำเนี่ยก็ได้เงินนะ เขาได้เงินมหาศาลนะครับผมสมมุติแล้วกัน ถ้ามีกระบวนการในการที่ทำเช่นนี้เนี่ย แล้วเขา short ไว้ก่อนละครับเอาแค่หุ้นไทยก็พอนะครับคุณสุภชัยยกตัวอย่าง ทุบมาเนี่ย100 กว่าจุดเนี่ย สัญญาหนึ่งได้เท่าไหร่ครับแต่ฝรั่งเนี่ยเขาเล่นเป็นแสนสัญญานะครับ คุณสุภชัยคิดว่าเขาได้กำไรเท่าไหร่เอาเฉพาะตลาดไทยนะ
อ่าอ่าครับ
แล้วตลาดอื่นๆเยอะแยะไปหมดเนี่ย คุณว่าเขาได้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ผมพูดแบบเรื่องจริงเลยนะผมว่ามันเป็นเกิดเหตุการณ์ที่ เอาพูดตรงๆนะสิ่งที่ออกมาเนี่ยหนึ่งเขาเสนอแค่บางด้าน ไม่ใช่รอบด้าน ไม่ครบอ่ะสองนำเสนอแบบให้เราให้ตลาดเนี่ยกลัวทั้งที่จริงๆแล้วความเป็นจริงเราไม่ได้ยืนอยู่บนวิกฤตเศรษฐกิจอะไรเลย ถูกไหมครับ แถมเศรษฐกิจมันกำลังฟื้นด้วยซ้ำอ่ะผมตั้งคำถามว่าแล้วทำไมนักลงทุนถึงกลัวขนาดนี้ กลัวอะไรฮะ คือมันเป็นผมพูดตรงนะมันไม่ใช่ bank run หรอกเป็น investor run มันไม่ใช่ economic crisis มันเป็น confidence crisis ครับ
อืม
ครับ
ครับ
ผมสรุปอย่างนี้แล้วกัน
อืมครับ
อืมโอเคก็คือหลักๆมันเป็นเรื่องของ Money Game นั่นแหละ Money Game ล้วนๆเลย
ใช่ใช่ใช่อ้าวผมถามว่าที่ถามเนี่ยคุณใคร คิดว่าประเทศไหนจะมี crisis ทางผมถามว่า
อืม
ครึ่งหลังเนี่ยไม่มี
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
มีแต่คิดว่ามันจะดีขึ้นท่านว่าจีนจะดีขึ้นไหมครึ่งหลัง
อืม
ท่านว่าอเมริกาจะดีขึ้นไหมอินเดียจะดีขึ้นไหมไทยแลนด์จะดีขึ้นไหม ทุกคนก็คิดเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้พูดตรงๆเราลืมไปแล้วด้วยเพราะเราไม่ได้โฟกัสกับมันนะครับ เราไปโฟกัสกับสิ่งที่สื่อนำเสนอให้เรา เห็น เช่น โอกาส bank run อเมริกาโอกาส bank run ยุโรป แต่จริงๆแล้วมันไม่เกิดหรอกครับ เพราะว่าอย่างที่ผมอธิบายเนี่ย ไอการสเปผมถามว่าอเมริกามีแบงก์เกือบหมื่นแห่งนะครับคุณสุภาชัย ถ้าในหลายปีไม่เคยมีเจ๊งแล้วมันเจ๊งซะบ้างด้วยการโกงหรือด้วยการที่ mismanage เนี่ย ผมถามว่ามันแปลกไหมหรือมันประหลาดไหมหรือมันผิดปกติไหมก็คือไม่เลย เขามีเป็นหมื่นเลยนะครับ เขาไม่ได้มี7แบงก์10แบงก์เหมือนประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจเนี่ยถ้าคุณมีเป็นหมื่นแล้วคุณจะเจ๊งบ้างมันแปลกตรงไหนอะครับ แล้วที่แปลกกว่านั้นคือที่ผมบอกอะ CEO เนี่ยเขาเป็น director ของเฟดซานฟราน คุณว่าเฟดจะรู้ไหมอะ และอย่างหนึ่งที่ผมคิดนะ SET เนี่ยเขามีเงินเหลือเฟือ อย่างแบงก์2 ปีที่แล้วเรามี bond run จำได้ไหมครับที่กองทุนบอลเจ๊งเนี่ยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือดร.วีระไทยที่เป็นผู้ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็จูงมือตลาดหลักทรัพย์ออกมาพูดอีกวันหนึ่งเลยว่าเราจะตั้งกองทุนพยุงหลังจากนั้นเนี่ย จบเลยวิกฤต run เนี่ยจบเลย ผมตั้งคำถามใหม่ว่าทำไม Federal Reserve ไม่ทำเช่นนั้น ไม่ทำแต่ทำอะไรฮะออกมาบอกว่าเดี๋ยวเราจะ รับประกัน 250,000 เหรียญแล้วอยู่ดีๆก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะประชุมด่วนวันอาทิตย์ การทำเช่นนี้เนี่ยมันยิ่งใส่น้ำมันเข้าไปในไฟนะครับ ไม่ใช่แก้ปัญหานะ ถ้าคุณลองคิดกันดีๆเนี่ยมันเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า และสุดท้ายอะไอ้ที่ประชุมวันอาทิตย์มันคืออะไร ผมไม่เห็นว่ามีอะไรเลยเกิดขึ้นเลย มันคือเรื่องอะไรยังไม่รู้เลย แต่รู้แน่ๆว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดทั่วโลกปั่นป่วน ระเนระนาด อันนี้แน่นอน ชัดเจน ไม่รู้ว่าผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดหรืออะไรหรือเปล่าผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะผมแค่ชี้ให้ทุกท่านเนี่ย ฟังข้อเท็จจริงที่ผมพูดเฉยๆ ทุกเรื่องที่ผมพูดคือข้อเท็จจริง ไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดเองนะครับเพียงแต่ว่าผมเผยให้เห็นว่ามันมีหลายมุมหลายแง่ให้เราคิดงั้นเอาสรุปแล้วกันนะครับผมคิดว่าตลาดเนี่ย พอผ่านเฟสนี้ไปเนี่ยคือความอ่อนไหวในเรื่องของดอกเบี้ยเฟดความอ่อนไหวในเรื่องของความกลัวที่ถูก manipulate เนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยพื้นฐานมันจะพังงาดขึ้นมา เองเพราะจริงๆแล้วอ่ะเรายืนอยู่บนเศรษฐกิจโลกที่พื้นฐานดีขึ้นไม่ใช่แย่ลง จากปีที่แล้วนะครับและดีขึ้นกว่าคาดที่ซ้ำไป อย่างเช่นจีนเปิดประเทศเร็วขึ้นอเมริกาแข็งแกร่งกว่าคาด แค่นี้ทั้งสองยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยคุณว่าไม่พอหรอ ในการที่จะผลักดันให้เศรษฐกิจโลกมันไปต่อได้อะ เราไม่ต้องพูดถึงฝั่งเอเชียฝั่งประเทศไทยเลยนะ อันนั้นมันเป็นส่วนน้อยแต่ว่ามันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าครึ่งหลังเนี่ยยังไงตลาดหุ้นมันก็จะขึ้นไม่ใช่ลง และผมคิดว่าหลัง 22 มีนาเนี่ย เดินไปเป็นไตรมาสที่2อ่ะผมว่าไตรมาสที่2จะเป็นไตรมาสที่หุ้นขึ้น แต่ไตรมาสที่1จะเป็นไตรมาสที่หุ้นลง
อืม
เพราะว่าความอ่อนไหวในเรื่องของ Federal Reserve ที่จะขึ้นขยับยังไงเนี่ยตรงนั้นมากกว่าครับ
นะครับถ้าอย่างนี้ถ้ามาดูในบ้านเราบ้างครับคุณสุวัฒน์ครับถ้าดูจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้บ้านเราก็โอเคแหละก็มันเป็น sentiment ที่กระเพื่อมมาถึงบ้านเราไปด้วยตรงนี้เนี่ยไอการปรับตัวลงของตลาดหุ้นไทยในบ้านเราแบบนี้เนี่ยฮะคือมันเป็นจังหวะมันเป็นโอกาสมากน้อยแค่ไหนอย่างไรหรือว่ามันยังมีความเสี่ยงอยู่
โอเค ผมว่ามันเป็นโอกาสมากกว่าอันที่หนึ่งนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยเผอิญว่าเราโดนตลาดฝรั่งขายช่วงตั้งแต่กุมภาถูกไหมครับ ซึ่งไม่แปลกที่ผมบอกแล้วว่าบาทลงไป31จาก38นะครับแล้วก็เซ็ตขึ้นไป 1,698 ซึ่งมันก็ไม่น่าจะผ่าน 1,700 ง่ายๆเพราะฉะนั้นฝรั่งก็ขายพอก็ขายเสร็จปุ๊บก็มาเจอเรื่องของเฟด จะขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าคาดก็เลยยิ่งลงไปอีก เสร็จแล้วก็มาเจอสองเหตุการณ์ที่ผมบอกซิลิคอนกับ GS ใช่ไหมฮะมันก็ยิ่งลงไปอีกแล้วถ้าคุณที่สมใจลองสังเกตดูนะ 2-3 วันก่อนนะที่มีวันหนึ่งตลาดลงทั้งโลกอ่ะ ไทยลงเยอะที่สุดในโลกเลยนะ คือ 3.3% อเมริกาเนี่ยก็ยังลงน้อยกว่าคน ที่ตลกกันนะนี่นะรอบนี้อเมริกาเป็นตลาดที่ลงน้อยที่สุด เทียบกับยุโรป เทียบกับเอเชีย แล้ว NASDAQ เป็นตลาดที่ลงน้อยที่สุดในอเมริกา อ้าวผมบอกข้อเท็จจริงให้คุณฟังคุณไม่ใช่คนเอเชียสูคุณงงไหมอ่ะ เอ๊ะตกลงไอ้ประเทศที่มันจะ bank run เนี่ยทำไมมันลงน้อยกว่าเรา งงไหมอ่ะ แล้วก็ไอ้ sector ที่เสี่ยงที่สุดก็คือ NASDAQ เนี่ย ทำไมมันลงน้อยที่สุด อันนี้งงใหญ่เลย แล้วก็ เพราะมันเกี่ยวกับสตาร์ทอัพด้วยถูกไหมอ่ะ มันก็ควรจะลงเยอะกว่าว่าแล้วมันก็เป็น high valuation กว่าชาวบ้านอยู่แล้วกว่าดาวโจนส์กว่า S&P 500 ตอนนี้มาเมืองไทยทำไมผมเยอะโอกาสซื้อเพราะว่า ยังไงไม่เกินวันที่22นี้ก็ต้องยุบสภาถูกไหมครับ ยังไงก็ต้องยุบอ่ะไม่ยุบไม่20ก็21ไม่21ก็22อ่ะผมไม่ทราบวันไหนหรอกแต่ยังไงก็ต้องยุบ ยุบเสร็จคุณว่ามันเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายอ่ะ ก็ข่าวดีเพราะอะไรครับคือตอนนี้เราก็เหมือนไม่มีรัฐบาลอ่ะ
อืม อือฮึ ครับ
พูดตรง
อืม
เพราะว่ามันเป็นเลมดักเป็ดน้อยอ่ะภาษาเราเรียกก็คือเป็นรัฐบาลที่ไม่มีอำนาจอะไรแล้วอ่ะเพราะทุกวันนี้นักการเมืองก็ หาเสียงอย่างเดียวแล้วไม่สนใจเรื่องอื่นแล้วเพราะฉะนั้นการยุบสภามันก็คือการนับหนึ่งแล้วอ่ะ เพื่อที่จะไป เลือกตั้งในเดือน 5แล้วรอบนี้ผมว่าโพลต่างๆก็จะบอกมาอยู่แล้วว่า มีโอกาสที่เราจะได้รัฐบาลเสียงข้างมากสูงมาก สองพรรคก็ได้ไม่เป็นไรคือผม ไม่ได้ชี้นำว่าต้องพรรคไหนแต่ผมคิดว่ามันมีโอกาสเพราะว่า7 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ต้องบอกว่า เศรษฐกิจแล้วก็ประเทศคนเราไทยเนี่ยต้องเรียกว่าผิดหวังอ่ะไม่รู้กี่หวังแล้วอ่ะผิดหวังเนี่ยดังนั้นผมคิดว่ารอบนี้มันจะเปลี่ยนข้าง แล้วก็จะได้รัฐบาลที่เสียงข้างมาก ซึ่งมันก็เป็นไปได้ต่อไปว่า แล้วสวที่เหลือเนี่ย เขาจะยังคงค้านกับรัฐบาลเสียงข้างมากอีกไหม ก็ต้องมานั่งคิดดูว่าเขากล้าไหมอ่ะ อันนี้ก็น่าคิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเป็นเช่นนั้นเนี่ยผมว่า ดีก็อีกนะเพราะว่าสังเกตดูนะฮะคุณสุวินัยรัฐบาลอีกข้างหนึ่งแล้วกันที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ย ผม เมื่อไหร่ที่เขาขึ้นมาเนี่ย โดยที่ผมสังเกตนะปกติหุ้นจะขึ้น อันนี้ผมสังเกตเองนะ
อืม
แต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาบริหารดีไม่ดีอันนี้คนละเรื่องนะ
อ่าฮะครับ
ไม่เกี่ยวกันนะ
อืม
ต้องแยกกันนะ
ครับ
แล้วผมก็ไม่ได้เป็นสีไหนนะต้องแยกกันนะผมสีชมพูฟ้าผมเป็นสวนครับ
<laughs>
เป็นสวนกุหลาบนะ
ครับผม
โอเคโอเคก็เอาเป็นว่าสรุปเนี่ยประเด็นทางการเมืองมันก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่สร้างความหวังให้กับตลาดได้แล้วก็ด้วยอาจจะเรียกว่าความคาดหวังในเชิงของเศรษฐกิจมันก็ดูมีทิศทางที่สดใสขึ้นหากว่าเกิดการ
ครับ ครับ
ใช่ใช่
เปลี่ยนแปลง สรุปในลักษณะนั้นละกัน
อีกนิดเดียวครับ
อือฮึ
คุณอีกสั้นๆเลยผมบอกในรายการทุกท่าน เดือน6 7 8อ่ะ ไตรมาสที่3อ่ะท่านหวังได้เลยว่าผลบวกบวกบวก3บวกเลยเนี่ยของประเทศจีนจะสูงมาก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเที่ยวบินจากจีนมาไทยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ปัจจุบันนี้มันอยู่ 20% ของ pre-COVID นะครับ ถ้าเดือน6 7เนี่ยเท่าที่เขาคาดกันเนี่ยมันจะขึ้นไปประมาณ 90-100% ของ pre-COVID จำนวนเที่ยวบิน ซึ่งก็หมายความว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามามหาศาลเลย ดังนั้นเนี่ย เศรษฐกิจไทยจะดีในไตรมาสที่3ครับ
โอเคงั้นเอาขอสรุปแบบสั้นๆนิดเดียวคือของไทยมองภาพไปข้างหน้านะฮะมีภาคการท่องเที่ยวที่เป็นพระเอกในปีนี้แล้วก็จะมีเรื่องของการเลือกตั้งเข้ามาก็โดยรวมแล้วถือว่าเป็นบวก ของโลกถามคุณสุวัฒน์นิดหนึ่งเอาแบบในเชิงสรุปว่าไอ้กลิ่นอายของวิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์อะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นเมื่อปี 2550 เนี่ย เราเข้าใกล้จุดนั้นหรือเปล่าหรือเรายังอยู่ห่างไกลจากวิกฤต
เราไม่ได้เข้าใกล้ครับเราห่างไกลดีกว่าใช้คำว่านี้ดีกว่าครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไง ทุกท่านอย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องซิลิคอนเนี่ย ทุกคนกลัวเฟดขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าคาดเพราะเศรษฐกิจอเมริกาดีกว่าคาดใช่ไหม ใช่ทั้งหมดคือใช่ถูกไหมครับและมันก็คงยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้เข้าใกล้ crisis อะไรเลย
อืม
ที่เป็น economic นะครับ
ครับ
จีนเองเนี่ยก็ตั้งเป้าไว้ 5% ผมว่าเขาทำได้อยู่แล้วสบายๆ
อืม
ดังนั้นเนี่ย
ครับ
มัน เอาแค่2ประเทศดีกว่าครับรวมกันนี่มันก็เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของโลกแล้วครับ
<chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นผมสรุปแล้วกันว่า
อือฮึ
ในเชิงภาพใหญ่ เศรษฐกิจโลกไม่ได้เข้าใกล้ วิกฤตเลยครับ
โอเคอันนี้ถือว่าเป็นการสร้างความอุ่นใจได้
ครับ
นะครับ